น้ำตกขุนน้ำตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลท่างิ้ว อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นน้ำตกที่มีขนาดเล็ก โดยจะมีลักษณะเป็นแอ่งน้ำที่สามารถลงไปเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย มีแอ่งน้ำสีฟ้าสดใส ตัดรับกันได้ดีกับความร่มรื่นของธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีปลาอาศัยอยู่จำนวนมาก โดยเฉพาะปลาแงะ รอบๆเป็นพื้นที่ที่มีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งค่ะ